อ่ะโหอ่ะโหอ่ะโห มาสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพระเจ้าจันทร์นะครับ วันนี้ผมจะมา ให้ดูเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นะเป็นวิธีการดูง่ายๆว่าเอ๊ะทำไมเหรียญหลวงปู่ทิม เสมาลงยาหลวงปู่ทิมถึงราคาสูงมากเลยตอนนี้เหรียญหนึ่งหลายแสนบาท วันนี้นี่จ่ายไปเป็นล้านนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเอ่อลักษณะการดูเป็นยังไงบ้างนะแล้วลักษณะการพิจารณาเป็นยังไงบ้าง แล้วราคาเป็นยังไงบ้างจะได้รู้กันไปเลย อ่ะวันนี้เราจะมาดูเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เขาเรียกว่าเสมานะครับลงยาสามสีกับลงยาสีเดียวนะครับสีเดียวก็คือมีหนึ่งสีสามสีก็คือมีหนึ่ง สอง สามน้ำเงินแดงเหลืองนะครับ แน่นอนเลยความยากง่ายเราเริ่มต้นจากการดูของความยากง่ายก่อนนะครับ ลงยาสามสี การทำยากกว่าแน่นอนนะครับยากกว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันปึ๊บ นะเดี๋ยวเรา แกะมาก่อนวันนี้เนี่ย นะ เช่าพระไปพอสมควรแต่สิ่งที่สำคัญเลยคืออะไร คืออยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเอ๊ะวิธีการทำเขาเนี่ยเป็นยังไงหลักพิจารณาเป็นยังไงว่าเก๊แท้เป็นยังไงเราดูเบื้องต้นก่อนนะครับนะนี่เห็นไหมครับเขาจะมีหน้ากากปั๊มออกมาเห็นไหมเพราะฉะนั้น เราจะได้ดูเลยเห็นไหมครับนะหน้าเงินอยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วก็มีปั๊มเป็น นะตัวท่านลอยองค์นะครับเห็นไหม แปะเชื่อมอยู่ด้านหน้านะครับนั้นเออเราสังเกตง่ายๆนะครับว่าก่อนที่เขาจะลงยาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเนี่ย เห็นไหมการทำเนี่ยมีวิธีการมีขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะพิถีพิถันมากนะครับเนาะรวมถึงการ ต่อโค้ดด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสังเกตเห็นไหมครับลงยาเนี่ยต้องมีความเดิมนะครับ ถ้าไม่เดิมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าลงยาเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงล้วนๆเลยนะครับไม่มีขอบเหลืองๆแบบนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นลงยาเนี่ยผ่านระยะเวลามาเกือบห้าสิบปีสีสันการซีดเนี่ยมันก็จะลดเห็นไหมครับก็จะซีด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 ลงมานะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยความคมของเหรียญส่วนหนึ่งนะครับความ ความคมของตัวเหรียญนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าอะไร เหรียญเนี่ยปั๊มนะครับแล้วก็ถูกตัดขอบออกนะครับแล้วก็มาเชื่อมตรงบริเวณด้านหน้าเพราะฉะนั้นการดูเนี่ยผมบอกได้เลยว่าความคมเส้นสายเส้นหน้าผากเส้นตาทุกอย่างต้องมีความคมจริงๆนะครับเส้นสังคติเห็นไหมครับความคม เรื่องของการลงยาความเดิมเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะมีผลกับราคามากนะครับรวมถึงนะครับยาที่เดิมด้วยไม่กระเทาะด้วยนะครับเห็นไหม คมลงยาเห็นไหมครับมีเส้นสายอยู่ด้านในเลยเราส่องเห็นไหมครับมีเส้นความคมมากเห็นไหมครับล่องจีวร นะครับเห็นไหมครับคมมากจริงๆนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูไม่ว่าจะลงยาหรือไม่ลงยาความคมเป็นเรื่องสำคัญนะครับรวมถึงสีลงยาด้วยเห็นไหมครับสีเนี่ยสีเหลืองเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นสีที่เรียกว่าใสเหลืองนะครับสีจักรพรรดิเลยนะครับแล้วก็สีแดงเนี่ยเห็นไหมครับขอบก็จะมีรอยรอยลงยาสีเหลืองๆนะครับแบบนี้คือแบบลงยาแบบเดิมๆเลยนะครับสีน้ำเงินก็เช่นกันนะครับจากนั้นเราดูอะไรนะครับวิธีพิจารณาเบื้องต้นง่ายๆเลยคือด้านหลังเนี่ยจะมีรอยขอบปริ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรเอ่ยที่สำคัญคือรอยการเชื่อมแล้วเก็บงานโดยด้านข้างนะครับเราดูด้านข้างเลยเห็นไหมครับเขามีการเชื่อม เชื่อมเสร็จปุ๊บมีการตกแต่งแล้วก็ปัดให้ลื่นเงานะครับ งานแบบนี้เขาเรียกว่าการเก็บงานให้มีความเรียบร้อยให้มีความสวยงามนะครับ <coughs> ทำให้เกิดความสวยงามและเรียบร้อยนี่คืองานช่างที่มีความปราณีตเห็นไหมครับมีการเชื่อมแล้วก็มีการปัดทำให้ขอบเนี่ยเรียบร้อยนะครับจุดสังเกตเหล่านี้เป็นจุดสังเกตที่เรียกว่าง่ายๆแล้วก็สามารถพิจารณาได้จริงนะครับเหรียญหนึ่งเนี่ยราคาหลายแสนบาทนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเราจะต้องดูให้ละเอียดถี่ถ้วนถ้าเหรียญเดิมไม่ผ่านการใช้เราจะสังเกตเลยนะครับน้ำประสานที่เชื่อมนะครับเห็นไหมครับจะวิ่งนะครับเป็นตะกันแผ่วๆลอยขึ้นมาตามพื้นผิวเหรียญเห็นไหมครับด้านข้างของโค้ดจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับเวลาที่เราดูเนี่ยเห็นไหมโค้ดตัวนะเนี่ยสังเกตเลยนะครับโค้ดตัวนะเนี่ยด้านข้างตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมสันขึ้นมาทั้งสองข้างนะครับลักษณะหัวลักษณะตัวเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนะเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเวลาที่เราดูแคปแคปรูปไว้เลยนะครับเวลาที่เราดูจะได้พิจารณาได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะ เอ่อพิจารณาได้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อของที่ไม่แท้นะครับส่วนเหรียญด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับรอยต่อโค้ดเนี่ย ปุ๋งมาด้านหลังเลยด้านหลังปูดออกมาเลยนะครับความคมของตัวหนังสือในจุดต่างๆเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นหลักการพิจารณาของการดูเหรียญนะครับเสมาแปดรอบลงยาสามสีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับนะเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะนำเอ่อเหรียญนะครับลงยาสีเดียวมาพิจารณาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยเอาแบบนี้ง่ายๆก่อนนะครับนะครับ มาครับผมนะครับก็ วิธีขั้นตอนหลักการดูเบื้องต้นเราสามารถพิจารณาได้เป็นขั้นตอนที่เรียกว่าไม่ยากนะครับแล้วก็สามารถที่จะ รับเงินสดซื้อขายกันได้จริงๆด้วยหลักพิจารณาเบื้องต้นลักษณะนี้ง่ายๆไม่ยากเลยนะครับใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถที่จะเดินทางมาที่อาคารพจน์ท่าพระจันทร์หรือปักหมุดพจน์ท่าพระจันทร์ก็ได้เราสามารถที่จะมาดูดูรายละเอียดกันมีข้อสงสัยก็ปรึกษากันคุยกันได้นะครับออฟฟิศเนี่ยปิดวันเสาร์หนึ่งวันผมอยู่แน่นอนเลยคือวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธสามวันนี้นะครับอยู่แน่นอนเลยแล้วก็สามารถที่จะเดินทางมาได้เลยนะครับตอนนี้ใครที่เดินทาง เอ่อด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็สามารถจอดที่สถานีซอยมหาดไทยนะครับประตูทางออกที่สี่ลงสถานีปุ๊บเจอออฟฟิศปั๊บเลยนะครับก็สามารถเดินทางมาได้หรือใครที่ไม่สะดวกอยู่ไกลมากๆต้องการให้เช่าส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะครับส่งไปรษณีย์มาได้นะครับก็เดี๋ยวดูรายละเอียดหน้าเพจได้เลยนะครับเพจ Facebook พจน์ท่าพระจันทร์ก็ได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากเดินทางก็เรียนเชิญนะครับไม่สะดวกจริงๆโทรมานัดหมายเบื้องต้นกันก่อนก็ได้ ศูนย์ หก สอง หก หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หรือ ไลน์ แอด แอท ไซน์ พี โอ เจ เจ็ด แปด เก้า ID LINE นะครับ แอท ไซน์ พี โอ เจ เจ็ด แปด เก้า นะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ